อืม
ออกมาพี่น้องเอา
โอ้ยมันบ่มี เอาไว้นี่แหละ
เอาไม่ได้ไม่ยัง
ทางบ่าวนุผู้จัดการประธานใหญ่คนแจ้งมาว่ามาเพิ่มเติมสิบลำ
โอ้เพิ่นไอ้เฮ็ดห้างนั่งร้าน
ครับผม
เอาบินไปเบิกป้าเลยเด้อ
ครับผม
เพิ่นสิออก
มันบัดเหตุ
สวัสดีครับ
ไปเอาทีละอันสองอันโอ้ยเสียเวลา
เด้อ
ไปหากล้วยนะพ่อเฮียง
หาเด้อ
กล้วย
กล้วยยังไงเลย
กล้วยทางนู้นแจ้งให้ซื้อกล้วยกล่องน้ำมัน
เออได้อยู่บ่
ได้อยู่
เออพอดีแล้วเพิ่นตอนแรกลุงว่าถ้าบ่ได้ว่าสิไปซื้อเองเพิ่นว่า
พอดีเราไม่ให้สร้าง
ก็เลยบอกลุงพันไปอยู่ว่าไปอยู่ก็ได้ว่า
ขึ้นเทิงเลยเนี่ย คนละลำนี่แหละขึ้นเทิง
แล้วก็ เอฟ ซี ก็ เอานั่งร้านกับไม้แบบกับเหล็กมาแล้วก็ปอกลวดนะครับจะเอามาทำงาน นะครับก็เลยวานให้ลุงพันธุ์ออกไปดูแลให้นะครับ ก็ได้บอกไปด้วย ช่วยกันเอาลงก่อน
ขอเลย ขอเลย ขอเธอแต่งงานไม่ใช่เหรอ อ๋อแล้ว
อย่าบอกใครเชียว
บอกหน่อย
ไว้ไม่ได้
อย่าบอกใครเชียว
บอกหน่อยนิดนึง
ผู้ใดฟักลาบเนาะ
เอา
โอ้ยบ่แล้วง่ายดอกวันนี้นะ
หลบทางเขาเถอะแม่เขาเห็นงาน
ข้างมันก็มีตะไคร้
โอ ย
ตายตายตาย
ไปไม่ยืนขวางทางล่ำไม่เนี่ยนี่
เหล็กก็แมนบ่ลุงพันธุ์
คนเวลาเดินสวนกันแล้วสวนทางขวา
ครับ
สวนนภาใช่ไหม
เข้าใจแล้วบอก รถน่ะสวนทางซ้าย
อ๋อ
อันนี้โลกใสลุงพันธุ์ไม่แบบนี้
ไม่ได้เอาไปลงข้างหน้าตรง วาง
เอาไปทั้งนาเลยลุงพันธุ์
ครับผม ตัวตัวเล็กเอาไปน้ำกันบ่
แมนครับแมนเอาไปลงทุนหมดเลย
บอกเปิดอยู่นี่โอ้โอเค
ครับแมนจุดเดียวเลยครับสุดท้าย ห้าศูนย์หนึ่งครับ
หมวดยกยกกล้องไปเลยแล้วหมวด
อ่าบอก
อ่ะไป
กล้องกล้องถึงมันออกบ่ได้มันคา
เออ เอามาไว้นี่
เออ
ไอ้ท่านยกหอยผมใช่ไหม ก็พอดีกล้องของ ท่านผู้หมวดเพิ่นต้องซาดเวียดครับพี่น้อง เจ้า <laughs> เฮีย โอ้ พี่สนุก โอ้ไม่ไม่ยังไม่ยังนะ
อ้าวไปอีกไปอีกไปอีก อ้าว
บอกให้จอด
โอเค
เออพอดีเลยนี่
ต้องบอกว่าจอดแต่ว่าบอกว่าพอ
พอดีเลยพอดีเลยพอดีเลย
ของหมดเพื่อนหมด พอได้อยู่บ่เนี่ย
ไป
เอาถอดไปได้ไหม
ใส่โลด
ยกยกยกเลยโอ้ยกหมดเลยอ่ะ
บอกว่ามันเอามันบริติดบอก
โอ้ นอนบ้านนี่ตื่นบ่เหรอ
ยังเที่ยงทำอยู่
ก็สลุ่มสลือคือเซ่จังไดวะ แปลกๆว่ะโอ้พักนี้ก็เป็นจังซี่วะ
เป็นมาลงช่วงเรียน
สลุ่มสลือสลงสแลงมายองมาแยง
มันเป็น
สารน้องน้องแนง มันเป็นกระอึกกระอักจังไดวะ
โอ้ยมัดดีแท้นี่
เอาเอาเอามีด
จังว่าได้เวลา คักก็ได้ว่าบ่คักตอนมัดมาน่ะ
โอ้ยมีมีได้เอาเสื้อไปน้ำเดี๋ยวนี้อยู่พูดมาพูดมา
จูดเอานะ
พูดมา
แปดแปดแปด
เอาไม่ได้เอา เออต้องให้ชายชะกันหันเฮียงด้วย
อืม
ถอยหลังมาเลยครับไปตรงนี้เลยครับมันปีกล่าง
ให้แรงก็เอาหมด
ปีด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 
มาสิเป็นของไข่ไหม เอาเสือว่างตรงไหน
ปีด
เทสะดวกไหม
บ้างเลย
มันบ่เร็วมันบ่มันบ่ฮอดแปด
ไปเบิ่งเลยกันจะเราจะว่าปีดปีดอยู่สิสต็อป
อ๋อค่อยๆเนาะ
แจ๋ว
จากเจียว
เอาผู้ละอันสองอันน่ะ เอา เอาไป
อึบ ออก
นี่ลายมันที่
เมฆผ้าเลนครับ
จะดึงทั้งเทิงอะตัว
ป
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เดี๋ยว
อาดมันบ่ฮอด
าด
อ๋อมาสามคนนี่ลงเลยเลย
ใจเย็นๆเอาทีละอัน
ว้าย
มันไหนมันดึงออกมาแล้ว
มันสิได้แปดนาทีเลยเออไป
พลาสติกได้
โอ้
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
ยเนาะ
มาไอ้คอกลาง
อย่าเฝ้าดึงมันสิรุดด้วยมันสิรุดมันสิรุด
เอาเอารถสิ
ไอ้คอกลางเอาได้อยู่กัน
อืม
เอาทีละอันบ่
โอ้โหดูเอฟซี
บ่เด้อ
ลงสิเลย
ทุกท่าน
หนึ่งสอง
อ้าวไป
ไป คิดจะยกมันก็ยกเด้
เอามาไปผู้ละอันนี่เอา
พูน่า
เอา
โอ้ยเบิ่งมันแน่
อ่ะ
เอาเมฆเข้ามาพอดี
น้ำเย็นพื้นนี่
ปล่อยเลยไปอัน
ง่ายไม่ถึงแปดนาทีครับผม
เรียบร้อยไปเบิกไปเบิกเลยเด้อ
นับ หนึ่งสอง
น้ำผมนี่ละ ของสร้างเรียบร้อยบ่อ้าวตรวจเช็คผู้โทษนะในถุงนะ มีอะไรขาดเหลือ บกพร่อง
ครบครับ
นี่นะก็
นะครับ
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เตรียมเข้าแบบนะ เอฟ ซี
เสร็จแล้วนะครับ
อ่า
ไม้แบบที่จะเอามาทำงานพระพรหม
ตรงนี้ก็จะเป็น
นะครับ
เอ่อศาลพระพรหมนะคะแล้วก็ศาลตายาย
เส้นปอกลวด นะครับ
บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีการ
ตอนนี้ก็มาดูองค์ปู่ที่ลงสีไปแล้ว
เข้าแบบนะคะเข้าแบบแล้วก็
ครับอันนี้ไม้แบบนะครับ
สี
โอ้งามจังเลย
แบบมาแล้วนะคะ ตอนนี้แบบ
อ่าไม้แบบสามเมตรแปดตัวนะครับ
อืมแต่ก็จะมีการ
ผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย
อ่าไม้แบบหนึ่งเมตร
คาน
แปดตัว
นะทางคานเพื่อจะรอเทปูนนะคะ
เหล็กเส้น
ส่วนสีนะคะเอฟ ซี นี่ค่ะ ก็
อ่าเหล็กสามนะครับสี่เส้นนะครับ
ลงสีรองพื้นนะคะ ตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วนะคะ สวยงามมากนะก็ฝากคลิปนี้
คนอีกหกคนนะครับคน
จะกินนะคะทีวีโกโก้นะคะ
คน
เข้านะครับเด้
เจรามาเจรา
อ
นี่นะครับคนอีกหกคน
มาแต่ว่า แกน
โอ้ไม่ใช่
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ลูกไม่แบบสองไง
เอฟ ซี ทุกท่านนะ
ใช่ครับเข้าเที่ยง
นะคะ
โอ้เขาเที่ยงให้กินข้าวเช้า
อันนี้เขาเรียกเหล็กอย่างก็เหล็กปองบ่
อืมนี่
เล็กปอก
ในกรอบกรอบกรอบ
เหล็กปอกในจำนวน หกสิบ เขาเอื้อนอย่างล่ะ หกสิบปอกอ้าว
ออก
หกสิบ
หกสิบกรอบ
แล้วก็ลวด
อืมลวดอีก
มีลวด
เอาอันนั้นดิ
อันไหนครับ
ไอ้กองนี่
เอากล้วยกล้วย